ต้นชวนชม ต้นชวนชมอยู่ในวงตีนเป็ดและบานบุรีนะครับ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ดอกสวย และก็ทนแล้งได้ดี และจากที่ผมตั้งหัวเรื่องไว้ว่าชวนชมเป็นไม้มงคลหรือว่าไม้ต้องห้าม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลก่อนเลยนะครับ ความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลเนี่ยเพราะว่าชวนชมเนี่ยเป็นชื่อไพเราะเป็นสิริมงคล ถ้าใครปลูกในบ้านก็จะมีคนนิยมชมชอบ น่าหลงไหลดึงดูดใจคนรอบข้าง มีเสน่ห์ ถ้าทำธุรกิจก็จะได้รับการช่วยเหลือเอ็นดูเมตตา นิยมปลูกทางทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าเป็นความเชื่อเรื่องคนจีนเนี่ย คนจีนจะเชื่อว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คราวนี้เรามาดูฝั่งที่บอกว่าเป็นไม้ต้องห้ามนะครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกส่วนของต้นชวนชมจะมีน้ำยางและน้ำยางมีพิษ
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
ตัวยางของต้นชวนชมเนี่ยหากถูผิวหนังจะทำให้ผิวหนังอักเสบ ถ้าเข้าตาก็จะทำให้ตาอักเสบ ตัวยางเนี่ยมีรสขมมาก หากสัตว์เลี้ยงหรือเด็กรับประทานเข้าไปจะทำให้ชีพจรเต้นผิดปกติ อาจอันตรายถึงชีวิตได้ เบื้องต้นจะทำให้ปวดหัว อาเจียน ท้องเสีย ตาพร่า หัวใจอ่อน ความดันลด หากสตรีมีครรภ์ทานเข้าไปก็อาจทำให้แท้งบุตรได้ ในทวีปแอฟริกา เราจะเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าต้นอิมพาลาลิลลี่ ซึ่งชาวพื้นเมืองจะเอาน้ำยางตัวนี้เอาไว้อาบหัวลูกศรเพื่อเอาไว้ล่าสัตว์ สัตว์ที่โดนลูกศรจะเสียชีวิตภายในรัศมี 2 กิโลเมตรที่โดนยิง ตัวน้ำยางยังมีสรรพคุณรักษาฟันผุหรือติดเชื้อ และรักษาเหา รักษาปรสิตบนผิวหนังของสัตว์เลี้ยง รากเอามารักษากามโรคและโรคผิวหนัง น้ำต้มรากรักษาโพรงจมูกอักเสบ นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำเสียบยอดตอนกิ่งหรือเพาะเมล็ด ชอบแดดจัดไม่ชอบน้ำมาก ชอบดินร่วน ทนน้ำขังไม่ได้ แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ